สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พวกเราวง GREEN Apple ค่ะ พวกเรานะคะก็มาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาค่ะ จังหวัดกรุงเทพมหานครนะคะ ในวันนี้นะคะ พวกเราก็จะมาเล่นในบทเพลงเพียงข้างหลัง ขอเชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
Just
โอ้ กระวนกระวายคิดถึงเท่าไรก็ไม่ถึงเขา จะเป็นจะตายทุรนทุรายสุดท้ายก็เหงาภาพเขานั้นทำเราเจ็บปวดข้างในที่ต้องเก็บความรักนี้ไว้ในใจ คงตาให้นอนกอดหมอนทุกคืนต้องฝืนทุกครั้ง ทุกคงและใครที่ไม่ใช่เราอย่าเอาแต่ฟังอย่าไปคิดให้เปลืองตัวอย่าไปรักให้เปลืองใจ ยังไงก็คงไม่มีทาง ฉันได้แต่ อยู่ใกล้เขา มุมที่เขาจะมองไม่เห็นฉันแล้วรำคาญ จะมีไหมสักวันหนึ่งแววตาเธอนั้นจะเปลี่ยน จะทอนภาพคนไกลไกลอย่างฉันได้แต่มองเธอข้างหลัง ตรงที่เดิมอยู่ซ้ำๆได้แต่ส่งใจไปรักว่าให้เธอมองหันมาเป็นแค่เพียงคนคนหนึ่งคนที่อยู่ข้างนอกสายตา คือคนที่ธรรมดาที่เธอมองข้ามไป ได้แต่มองเธอข้างหลังยิ้มให้เธอเพียงข้างหลัง คงจะปิดตายความหวังฟังหัวใจที่ไม่กล้าเธอที่ดูจะเพลียพอ คงไม่ยอมที่จะหัน มา เสียเวลา ฟังคำนี้ ฉันรักเธอ ฉันได้แต่ อยู่ใกล้เขา มุมที่เขาจะมองไม่เห็นฉันแล้วรำคาญ จะมีไหมสักวันหนึ่งแววตาเธอนั้นจะเปลี่ยน จะทอนภาพคนไกลไกลอย่างฉันได้แต่มองเธอข้างหลัง ตรงที่เดิมอยู่ซ้ำๆได้แต่ส่งใจไปรักหวังให้เธอมองหันมาเป็นแค่เพียงคนคนหนึ่ง คนที่อยู่ข้างนอกสายตา คือคนที่ธรรมดาที่เธอมองข้ามไป ได้แต่มองเธอข้างหลัง ยิ้มให้เธอเพียงข้างหลัง คงปิดตายความหวังฟังหัวใจที่ไม่กล้า เธอที่ดูจะเพลียพอ คงไม่ยอมที่จะหัน มาให้เสียเวลา ฟังคำนี้ ว่าฉันรักเธอ อยากอยู่ใกล้เธอ อยากจะฟื้นเลยเข้าไปเพียงสักครั้ง ไม่อยากจับเธอแค่ในใจ แต่จะฟื้นได้สักเท่าไร หัวใจ ได้แต่รอ อยู่ตรงนี้ ว้าว ได้แต่มองเธอข้างหลัง ตรงที่เดิมอยู่ซ้ำๆได้แต่ส่งใจไปรักว่าให้เธอมองหันมา เป็นแค่เพียงคนคนหนึ่ง คนที่อยู่ข้างนอกสายตา แค่คนที่ธรรมดาที่เธอมองข้ามไป ได้แต่มองเธอข้างหลัง ยิ้มให้เธอเพียงข้างหลัง คงต้องปิดตายความหวังฟังหัวใจที่ไม่กล้า เธอจะดูจะเพลียพอ คงไม่ยอมที่จะหัน มาให้เสียเวลา ฟังคำนี้ ฉันรักเธอ ให้เสียเวลา ฟังคำนี้ ว่าฉันรักเธอ
เฮ้พวกเรา
วง GREEN Apple อยากไปขึ้นคอนเสิร์ตจิ้มไหลมากๆ ยังไงก็รบกวนไลค์และฝากแชร์คลิปของพวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บายไปทิมไหลกันนะ
จิ้มไหล